วันนี้บิวอยู่ที่ออโต้เซ็นเตอร์นะครับ กับโปรสุดพิเศษตู้ทึบนี่เอง ตัว Spark เกรด S ตัวนี้นะครับ สีขาว ใช้เงินออกรถเพียง 45,000 บาทเท่านั้นจำไม่ผิดครับ 45,000 บาทเท่านั้น และลูกค้าผ่อนเพียง 9,057 บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าสามารถเลือกไซส์สเปคได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกรด S สีเดียวทั้งคันนะครับ โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ กับพวกเรา Isuzu Auto Center และติดต่อโดยตรงบิว Isuzu Auto Center ทีม F ครับผม